คุณผู้ชมคะต้องยอมรับนะคะว่าการทำธุรกิจในยุคโควิด -19 มันไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ และเทรนด์ไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพ การกินการอยู่ของคนเราก็ต้องปรับเปลี่ยนสภาพไปนะคะ ทีนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะ มารู้จักกับผู้บริหารหนุ่ม อีกหนึ่งธุรกิจที่ต้องถามจริง ๆ ว่าฝ่าฟันโควิด -19 มาได้ยังไง เพราะว่าเขาเปิดตัวแบรนด์คุณผู้ชม ก่อนหน้าที่จะมีโควิด ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองล่ะค่ะ นั่งกับเราตรงนี้นะคะ คุณศรัณย์หล่อพิพัฒน์ค่ะ ผู้บริหารบริษัทมาราธอนประเทศไทยจำกัด และก็เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ M Life ด้วย สวัสดีค่ะ
ครับมิ้นสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับได้ครับยินดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณเคน อยากให้ถามก่อนจริง ๆ ว่า เอ๊ะแบรนด์ M Life เนี่ยคืออะไร แล้วทำไมเปิดตัวก่อนโควิด ฝ่าวิกฤตรอดมาได้ยังไงคะอยากให้แชร์หน่อยอยากให้แชร์หน่อยจริงๆเพราะอยากรู้จริง
โอ้หลายคำถามนะหลายคำถาม <laughs> คือเรื่องราวเราตอนแรกเราเปิดตัวกันที่ Central World นะครับคือแบรนด์
ๆค่ะ
M Life ก็เป็นแบรนด์ถ้าพูดตรงๆในการมุมมองของธุรกิจเนาะก็คือเราเป็นแบรนด์
ค่ะ
concept store ของการขายเครื่องออกกำลังกาย แล้วก็ บริการด้านสุขภาพยุคใหม่ นะครับ ผมตั้งแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยเราตั้งใจที่จะเชื่อมต่อวงการวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยกับคนบุคคลทั่วไป
ค่ะ
เพราะทุกวันนี้สังเกตว่าคนเนี่ยจริงจังกับการออกกำลังกายมากขึ้นเนาะและทุกคนเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่คนออกกำลังกาย
อ่ะใช่
ทุกคนกลายเป็นนักกีฬา
ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วเราก็จะเห็นเครื่องออกกำลังกายเต็มไปหมดเลยในตลาด
ค่ะ ค่ะ
เนาะแต่ว่าเราไม่รู้จริงๆว่าเครื่องไหนให้มันใช้ได้กับสมรรถภาพเราจริงๆ
จริง
เนาะแล้วเราจะ train ยังไงแล้วเราจะเริ่มต้นยังไง
อืม ค่ะ
สำหรับตัวผมเองก็เราก็อยู่วงการสุขภาพมานาน
ค่ะ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเทคโนโลยีเยอะมากที่จะเอามาให้กับ คนในการพัฒนาสมรรถภาพร่างกายตัวเอง รักษาสุขภาพตัวเอง
อืม ค่ะ
โดยที่เทคโนโลยีส่วนใหญ่มันถูกใช้กับนักกีฬาระดับโลก
ค่ะ
เนาะเพราะเงินมันอยู่ตรงนั้น
อ่ะจริง
ทำไมเราไม่เอาเทคโนโลยีดีๆ ตรงนั้นมาใช้กับนักกีฬาทั่วไปคนที่อยากรักษาสุขภาพ
ค่ะ
เราก็เลยตั้งเป็นแบรนด์ MLifeShop ขึ้นมา เครื่องออกกำลังกายเทคโนโลยีออกกำลังกายที่มันแบบเจ๋งๆที่สุด
อ่า
ที่เรามีที่เราหามาได้เนี่ย
ค่ะ
มาให้คนจับต้องได้
ค่ะ
เนาะแล้วก็มีอีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือเป็นพื้นที่ในการทดสอบสมรรถภาพด้วย
เป็นโรงพยาบาล เป็นศูนย์สุขภาพหรือเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่คือ เรา เอาการทดสอบสมรรถภาพที่เราเรียกว่า
เออ
VO2 max นะคือการใช้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ออกซิเจนในร่างกายในการสร้างพลังงาน
ค่ะค่ะ
เราดึงออกมาจากโรงพยาบาล แล้วไปทดสอบกันเลยที่หน้าร้านในห้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการให้ความรู้ในการออกกำลังกาย
ค่ะ
เราก็เลยทำ Channel ขึ้นมา แล้วก็เชิญผู้เชี่ยวชาญ นักกีฬาเก่งๆ ต่างๆ มาแชร์ประสบการณ์กันว่า เฮ้ยกว่าคุณจะเก่งเนี่ย
ค่ะ
คุณต้องผ่านอะไรมาบ้างทำยังไง
ค่ะ
train ร่างกายยังไง ดูแลร่างกายยังไงกินอะไร
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นอนยังไง ต้องการที่จะให้ข้อมูลกับคนว่าเฮ้ยคนที่จะวิ่งมาราธอนได้คนที่จะแข่งไอรอนแมนได้
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
คนที่จะเป็นนักกีฬาระดับประเทศได้
อืม
มันไม่ใช่เขาเกิดมาแล้วมีพรสวรรค์ดีเลิศนะ
อืมอืม
เขาฝ่าฟันอะไรมาเยอะมากและการ
อ
train เนี่ยการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามา
ืม
train เนี่ยมันมีระบบของมัน
ค่ะ
ซึ่งถ้าคุณตามระบบ
ค่ะ
คุณสามารถผลักดันร่างกายไปได้ไกลมากอย่างปลอดภัยด้วยแล้วไม่เจ็บ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมเพราะหลายคนก็จะบอกโอ้เป็นนักกีฬามันต้องเจ็บมันต้องปวด
อ๋อ
ซึ่งจริงไม่จำเป็น
คุณเคนพูดมาขนาดนี้เอาจริงถามเลยจุดเด่นของ MLife Shop เนี่ย
ครับ
คืออะไรบ้างที่ตอบโจทย์ยุคนี้เลย New Normal แบบฝ่าวิกฤตโควิด -19 เนี่ย
ใช่ คือเราเปิดตัวเนี่ย
อ่า
ก่อนโควิดเข้า 2 เดือน 3 เดือน
ค่ะ
นะบอกตรงๆว่าโอเค
อืมอืม
ในเมื่อคนไม่เข้าร้านเราเนาะโอเคการทำออนไลน์มันก็เป็นหนึ่งมุมที่เราจำเป็นจะต้องทำละแต่มันจะทำยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมก็เลยเป็นจุดต้นตอของการทำเรียกว่า M Talks Channel
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นอยู่บน YouTube นะครับถ้าทุกท่านเข้าไปดูได้
ค่ะ อ่า
นะก็คือเป็นการให้ความรู้เลย
ค่ะ
แล้วก็เอา VO2 Max Testing เนี่ย test ให้ดูสดๆไปเลยว่านักกีฬาเนี่ยอย่างเช่นมีนักกีฬาแบดทีมชาติมา test เนี่ยอยากรู้ใช่ไหมว่าแบดที่ตีกันได้ระดับโลกเนี่ยมันต้องฟิตขนาดไหนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มา test ให้ดู
โอ้
ให้คนเข้ามาเชียร์กันออนไลน์
ทีนี้ถ้าคนอยากไปทดสอบสมรรถภาพของตัวเองจริงๆ
ครับ
ไปได้เลยไหมต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรยังไงไหม
ได้ ก็ book เข้ามาออนไลน์นะครับเรามีเว็บไซต์อยู่ที่
ค่ะ
MLife Shop นะครับแล้วก็เข้ามาก็เตรียมตัวร่างกายนิดนึงพักผ่อนให้เพียงพอนะครับพักจากซ้อมนิดนึงถ้าใครเป็นนักวิ่งนักกีฬาก็พักสักวัน2วันให้เต็มที่แล้วก็จองเข้ามาได้นะครับก็เดี๋ยวติดต่อกับทีมงานเลยค่าทดสอบก็ไม่เท่าไหร่ไม่กี่พันบาท
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ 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 ค่ะ
2-3 พันบาท
เดี๋ยวหลักพันเหรอ
ใช่ครับ
ที่ฟังมานี่คิดไปถึงหลักหมื่นแล้วนะเวลาไป check up สุขภาพเนี่ยมันหมื่น
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
up แล้วนะ
ครับแล้วมันเป็น gold standard ที่เรา test ก็คือเราเป็น VO2 max testing นะ VO2 max testing ก็คือการ
อ๋อ
test ขีดความสามารถของร่างกายในการเอาออกซิเจนมาสร้างเป็นพลังงาน
ค่ะ
คุณมิวเชื่อไหมว่าเราหายใจเนี่ย
อ่า
อากาศเดียวกันเนาะแต่ร่างกายของแต่ละคนมีขีดความสามารถในการเอาออกซิเจนไปสร้างเป็นพลังงานในการเคลื่อนไหวมันไม่เท่ากันนะ
ค่ะ ฮะ
มันขึ้นอยู่กับเม็ดเลือดมันขึ้นอยู่กับ
อืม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 
การสูบฉีดเลือดของหัวใจเนาะแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวกล้ามเนื้อด้วยว่าเฮ้ยมันดึงออกซิเจนไปใช้พลังงานได้มากน้อยขนาดไหน
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นผมอยู่ใน field ของนักกีฬาซึ่งผมเคยแข่งจักรยานมาก่อนเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนทั่วไปมันเข้าไม่ถึง
อืม
test นี้วะ
ค่ะ
เราก็เลย ลองแล้วตั้งเป็น concept store ขึ้นมาให้คนเข้ามาซึ่งก็ส่วนหนึ่งที่เราผ่านโควิดมาได้นะก็คือการให้ข้อมูลด้วย
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลดีๆกับสุขภาพคนตรงนี้เนาะแล้วก็
ค่ะ
บวกกับการทำการโปรโมทที่ขายของออนไลน์
ค่ะ
อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะไม่มีผลิตภัณฑ์ชิ้นไหนต่ำกว่าราคาหลายหมื่นเลย
ค่ะ อ่า เออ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 
นะแล้วทำยังไงให้เราทำตลาดออนไลน์แล้วคนเนี่ยเขามั่นใจในการจ่ายตังค์เป็นหลักหมื่นหลักแสนกับ่เทคโนโลยีสุขภาพที่เขาต้องลงทุนกับสุขภาพเนาะมันก็มีวิธีการทำตลาดออนไลน์ที่หนึ่งคือต้องจริงใจ
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับ product ที่เราเอาเข้ามาแน่นอน product มันต้องดีเพราะถ้า
ค่ะ อ่ะ
product ไม่ดีเราไม่เอาเข้ามา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในมุมมองของความเข้าใจ Product นะคุณต้องโชว์ให้เห็นว่าเฮ้ยคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆใน Product ที่เราขายไม่ใช่บอกเฮ้ยอันนี้ดีนะผมเอาเข้ามาแล้วใช้สิแล้วดีไม่ใช่คือมันต้องมีข้อมูลเชิงลึกที่คุณสามารถตอบผู้บริโภคได้ว่าเฮ้ยเขาเอาไป
อา ค่ะ
step 1 2 3หลังจากนี้ที่เขาเอาไปใช้พัฒนาร่างกายเขาได้มันคืออะไรแล้วเขาคาดหวังได้กับอะไร
ค่ะ อืม
แล้วมันการลงทุนตรงนี้มันคือลงทุนเพื่อสุขภาพ
ค่ะคุณเคนสุดท้ายอยากให้คุณเคนฝากช่องทางติดต่อหน่อยเชื่อว่า
ครับ ครับ
คุณผู้ชมที่ฟังหลายท่านนะคะไม่ว่าจะแง่มุมการทำธุรกิจรวมถึงแง่มุมการดูแลรักษาสุขภาพในยุคแบบนี้นะคะที่ต้องสู้ฝ่าฟันกับโรคแบบนี้ล่ะค่ะ
ครับ ครับ
ติดต่อได้ทางไหนบ้างไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ค่ะอยากให้ย้ำอีกสักครั้งเลยค่ะ
ครับ ช่องทางออนไลน์นะครับก็บน
อืม
Facebook Page ของเรานะครับ MLifeShop ทักเข้าไปได้เลยแล้วก็มีแอดมินตอบตลอดเวลานะครับถ้าต้องการเข้าไปทดสอบสมรรถภาพร่างกายเข้าไปลองสินค้าอะไรก็ตามหรือเข้าไปนั่งคุยก็ได้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่เข้าไปนั่งคุยที่
ค่ะ อา
M Life ถ้าเกิดว่าไม่ซื้อของอะไรอย่างน้อยได้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแน่นอน
อืม
นะส่วนช็อปเราก็อยู่ที่ Central World ชั้น 3 นะครับเดินเข้าไปที่จอดรถนะครับฝั่งลานสเก็ตเลย
ค่ะ อืม
ก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตาม channel เรานะครับลองดูไม่มีการ
ค่ะ
เวลาผมทำ channel เนาะเราจะไม่มีการขายของออนไลน์
ค่ะ
นะ เข้ามาฟังเฉยๆก็ได้ข้อมูลสุขภาพดีๆแล้วแน่นอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการที่สมมติอ่ะคุณอยากรู้ว่าเฮ้ยถ้าผมอยากเริ่มวิ่งวันนี้
อืมอืม ค่ะ
แล้วผมอยากวิ่งจบมาราธอนเนี่ย
ค่ะ
ทำยังไง
โอ้โหอยากรู้อะไรถามได้เลย
นะครับ ใช่ครับ
งั้นบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าถ้าใครที่รักสุขภาพหรืออยากเริ่มต้นดูแลตัวเองอยากให้มีสุขภาพดีๆนึกถึง
ครับ
MLifeShop ของคุณเคนนี่แหละไม่ว่าจะช่องทางออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ค่ะ
ครับ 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 แล้วก็คนที่อยากเป็นนักกีฬา
ค่ะ
นะและอยากรู้ว่าเฮ้ยจะเป็นนักกีฬามันต้องใช้เทคโนโลยีอะไรต้องการดูแลร่างกายแบบไหน
ค่ะ อืมอืม อืม ค่ะ
ผมว่าลองแวะมาคุยกัน
ได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณเคนมากนะคะสำหรับข้อมูลการดูแลสุขภาพดีๆวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
นะครับ ครับ ขอบคุณครับคุณมิวครับขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตาม